หนังสือก็วุ่นวายขนาดนี้ไม่เอานะอย่างเงี้ย
I'm sorry. ตักวันนี้พี่อยากอ่านหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ
ได้เลยพี่ มันอยู่ในเรื่องแปลนี่แหละพี่
อ่ะ พี่จำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ ช่วยพี่หาหน่อยแหละ
ได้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 
อืม ไม่ใช่อ่ะ
อืม ไม่ใช
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า
่ นี่เปล่าพี่นี่หรือเปล่า
ไหน
อ้าวไม่ใช่นี่มันเป็นหนังสือจีน
เอ๊ะแล้วอันนี้ไหมอ่ะ
อันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่เอ๊ะเดี๋ยวเรามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
ไม่ใช่
หรือว่าจะมีใครเอามาวางแถวๆนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันก็เจอ
อันนี้ก็ไม่ใช่พี่
เออเออ
อืม
อืม
อันนี้ก็ไม่ใช่หนังสือจีนทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอ๊ะทำไมมันหายากแต่พี่จำได้ว่ามันอยู่แถวนี้แหละ
ใช่เหรอพี่พี่จ
เหมือนกันหลายคนเหมือนกันนะ
What's that?
ตรงนี้นะเพราะว่าพี่อ่ะชอบมายืมเหมือนกันพี่มันต้องอยู่ตร่งนี้สิ
ำนี่ก็ไม่ใช
อืม เอ๊ะตรงนี้หรือเปล่า
ใช่เปล่า
วรรณรักษ์มาแล้วอ่ะ
I'm sorry. Be quiet, please.
I'm sorry.
Mhm. But may I help you? May I help you? May I help you? แปลว่า มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ มันเป็นการเสนอความช่วยเหลือในงานบริการ ซึ่งประโยคนี้เป็นประโยคที่นิยมใช้กันในทุกๆงานบริการเลยครับ คือประโยคที่ว่า May I help you? May I help you? What are you looking for?
I find Harry Potter book.
อือฮึ
Yeah, yeah, yeah. I want Harry Potter.
โอเค หากเราจะถามใครว่าคุณกำลังมองหาอะไรอยู่ ประโยคง่ายๆเลยครับ What are you looking for? What are you looking for? What are you looking for?
แล้วถ้าหนูตอบแบบนี้ถูกไหมคะ I'm looking for Harry Potter.
Yes, that's right. ถูกต้องเลย
So, can you help me?
Of course I can help you แต่ว่าดูสิ ผลงานที่เธอทำเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ไม่ได้ หนังสือก็วุ่นวายขนาดนี้ไม่เอานะอย่างเงี้ย
I'm sorry.
Alright, so follow me this way, please. Come on.
Okay.
แทมแทมแทมแท ม
What is?
Oh อันนี้เหรอ This is the computer that you can search for the books. Very easy, very simple and very convenient. สิ่งนี้นะครับมันก็คือคอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นหนังสือในห้องสมุดของเรานี่เอง มันแสนง่ายดายและมันก็สะดวกสบายมาก
Can I try?
Oh, yes, of course, go on.
Yes. Search จากชื่อหนังสือนะคะ
ใช่ หรือว่าจะ search จากชื่อผู้แต่งก็ได้ถ้าเราทราบนะครับ
อืม
แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมที่หากันอยู่
ใช่ค่ะ เจอไหมพี่ฟ้า
นี่ค่ะ อ่าเจอแล้วเนี่ยไง Here it is Harry Potter
อืม แล้วคราวนี้ก็จำเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหากันบนชั้นหนังสือ
ค่ะอ่ามันอยู่ที่หมวดรอปแปดเจ็ดหนึ่งไปดูกันดีกว่าตั๊กว่าเจอจริงไหมไป
ไป
โอเคไป
เลย ตั๊กเมื่อกี้พี่เห็นนะชื่ออะไรนะรอปอรอเรือแปดเจ็ดหนึ่งเอ๊ะอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เองใช่แล้วมีหลายเล่มเลยนี่แหละเล่มนี้แหละที่พี่ตามหา
แอมเป็นไงบ้าง
เจอแล้ว
ค่ะ
เจอแล้วค่ะเล่มนี้เลยค่ะที่หา
ไหนล่ะ Very good.
Thank you very much.
Thank you for your help.
Very good, no problem. แล้วหนังสือที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นเมื่อกี้นี่แหละใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
อืม
I'm sorry.
I'm sorry.
อ่าก็ต้องเป็นหน้าที่ของบรรณารักษ์อีกต่อไปอย่าไปรื้ออย่างนั้นนะ
ได้ค่ะ
โอเคสำหรับทุกคนที่มาใช้บริการในห้องสมุด TK ParkYala นะครับ ผมจะบอกว่าเรามีระบบสืบค้นผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ หนังสือจำนวนมากกว่า หกหมื่น กว่าเล่มเนี่ยในห้องสมุดของเราเนี่ยสามารถสืบค้นด้วยระบบที่ง่ายมากนะครับ เพียงแค่ใส่ชื่อหนังสือหรือว่าชื่อผู้แต่งถ้าทราบ แป๊บเดียวก็จะหาหนังสือได้เจอเลย